ณวินาทีนี้คงไม่มีละครเรื่องไหนที่มีคนพูดถึงมากไปกว่าละครเรื่อง ชิบหายแล้วกูอ่านไม่ออก Google ช่วยอ่านให้หน่อยดิ
កូនប្រុសក្រោមពន្លឺព្រះច័ន្ទពេញបូណ៌មី។
โอ้โหเหี้ยทำไมชื่อมันอ่านยากอย่างนี้วะเนี่ยหรือชื่อภาษาอังกฤษชื่อ Sun Under the Full Moon ละครที่เขาว่าเป็นแนวชีวประวัติแต่คนอื่นจะเรียกว่าพ r ปแกนดาไม่ก็สื่อล้างสมองของบุคคลที่มีอำนาจมากที่สุดของประเทศที่อยากได้ประสาทมากที่สุดในโลกนั่นก็คือจอมพลสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนหรือเรียกสั้นๆว่าฮุนเซนนั่นเองนะครับบุคคลที่มีแต่คนรักคนหลงถึงขนาดมีคนติดตามใน Facebook ถึง สิบสี่ ล้านคนซึ่งจำนวนประชากรของกัมพูชามีเพียง สิบเจ็ดจุดสี่สอง ล้านเท่านั้นนั่นหมายความว่าเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนกัมพูชาต้องกดไลค์ Facebook ของฮุนเซนน่ะเอ๊ะแต่มีคนบอกว่าคนกดไลค์ส่วนใหญ่เป็นคนอินเดียนะ บ้าเหรอเขาคงไม่จ้างคนมาบอดกดไลค์หรอกมั้งคนบ้าอะไรจะเจียวเล็ก boost อีโก้ตัวเองให้ดูเจียวใหญ่ขนาดนี้วะอ๋อเออใช่เอาเป็นว่าผลจากปัญหาพื้นที่ทับซ้อนที่กัมพูชาแม่งเปิดก่อนทำให้ประเทศไทยประกาศจำกัดเวลาด่านทางเข้าออกไทยกับกัมพูชาทำให้ฮุนเซนโมโหเว้ยซึ่งอย่าถามว่าโมโหเหี้ยอะไรเปิดเองปูดเองร้องเองงงจัดที่เซาปาร์คมันบอกว่าคนเจียวเล็กจะขี้โมโหนี่น่าจะเรื่องจริงว่ะก็เลยสั่งแบนละครและหนังไทยให้ออกจากกัมพูชาเรียบแล้วก็เอาละครเกี่ยวกับตัวเองมาฉายให้คนทั้งประเทศของเขาดูแทนเว้ยไม่ค่อยเกาหลีเหนือเลยเนาะซึ่งการที่จะแทนที่ของเก่าได้เนี่ยมันต้องดีพอๆกันหรือดีกว่าถูกไหมนั่นหมายความว่าในสายตาของเขาแล้วเนี่ยซีรีส์ชีวประวัติของเขาดีกว่าละครและหนังของประเทศไทยเยอะเลยเว้ยนั่นก็ทำให้คนไทยหลายคนรวมทั้งผมด้วยอะนะอยากรู้มากว่าไอ้ละครล้างสมองเฮียเนี่ยมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอวะผมก็เลยลองดูสักหนึ่งตอน จากทั้งหมด เก้าสิบหก ตอนไอ้เฮียมึงจะเยอะไปไหนวะเฉลี่ยตอนละประมาณ สี่สิบ นาทีรวมแล้วถ้าคุณดูทุกตอนคุณจะเสียเวลาชีวิตไปประมาณ เจ็ดสิบ ชั่วโมงแม่งยาวกว่าดูแฮร์รี่พอตเตอร์ทุกภาค Star Wars ทุกภาคและ The Lord of the Ring ทุกภาครวมกันอีกนะเว้ยชีวิตมึงมันมีเรื่องเล่าเยอะกว่าการเดินทางเอาแหวนไปเผาไฟอีกเหรอวะเอาเป็นว่าผมขอดูตอนเดียวพอแล้วกันผมกลัวผมเผลอใจไปรักคุณเซนเซมไปมากกว่าที่เป็นอยู่อะนะมันมีคนหลงไปคนหนึ่งแล้วไงสภาพอย่างนี้น่าจะดูประมาณสองรอบแน่ๆ เฮ้อ จะไปแซะไปแซวประเทศเขานายกกูก็โง่ชิบหายเลยแล้วมันจะทำให้เรารัก uncle ฮุนเซนเหมือนที่อุงอิงมันรักไหมงั้นก็เตรียมเอาฟอยล์มาทำเป็นหมวกหาหมวกของแมกนีโตมาใส่เอาผงซักฟอกกับน้ำยาล้างจานมาให้พร้อมถ้ากลัวไม่สะอาดก็ใช้น้ำส้มสายชูกับเบกกิ้งโซดาด้วยก็ได้แล้วเรามาดูซีรีส์ล้างสมองชื่อคมมุมรือประจือประจำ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 อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้กูพยายามแล้วที่ฉายใน YouTube กันเลยครับ เริ่มต้นมาที่คืนพระจันทร์ ซี จี เต็มดวงคืนหนึ่งเว้ย เป็นคืนที่พิเศษมากถ่ายด้วยพระจันทร์ธรรมชาติไม่ได้จริงๆ เออแล้วก่อนจะเล่าต่อ กูขอทักนิดนึงเหอะ ผมโคตรเกลียดซับไตเติลละครเรื่องนี้เลย แม่งขาวจั๊วะฉากตอนกลางคืนน่ะมันอ่านง่ายไม่ใช่ปัญหา แต่พอตอนเช้าไอสัตว์มันช่างจ้าซะเหลือเกิน อ่านยากชิบหาย มึงใส่ stroke นิดนึงให้มันมองเห็นชัดๆไม่ได้เหรอวะ งบมึงหมดไปกับพระจันทร์ ซี จี โง่ๆนี้แล้วเหรอ ไม่อยากจะยอมรับความแก่นะ แต่บางฉากถ้าไม่ใส่แว่นอ่านไม่ออกจริง เราจะได้เห็นย่ากับพ่ออยู่บนเรือกำลังพายไปที่บ้านเพราะเมียของพ่อกำลังจะคลอดลูก ซึ่งเมียแม่งเจ็บท้องร้องโอดครวญจะเป็นจะตายแทนที่พอพายเรือถึงบ้านแล้วจะรีบ พ่อกับย่าแม่งยืนคุยกันสบายใจเฉิบ ไม่สนใจคนจะคลอดลูกเลย แล้วคนจะคลอดลูกนี่ไม่มีใครดูแลสักคนเลยเหรอปล่อยให้ร้องเจ็บท้องอยู่คนเดียว ใจร้ายชะมัด แม่แม่งก็โวยวายเว้ย โอ้ยเจ็บ โอ้ยเจ็บอยู่นั่นแหละ จนกระทั่งพลังแห่งดวงจันทร์ส่งดาวตกลงมาเว้ย ชาวบ้านก็ชี้กันใหญ่เลยดาวตก ดาวตก ซึ่งผมก็ไปอ่านเจอมาเว้ย ว่าถ้าเกิดมีคนร้องทักแล้วชี้ดาวตกดวงนั้น ดวงวิญญาณที่อยู่ในดาวตกดวงนั้นจะไปเกิดในท้องหมาแทน แล้วแม่งเสือกตกลงบ้านไหน เสือกตกลงบ้านฮุนเซนพอดีเลยเว้ย อุ้ย เออเกาไม่ได้พูดนะ ก็อ่านเจอแล้วเล่าให้ฟังเฉยๆ ไม่ได้ด่าว่าฮุนเซนเป็นลูกหมานะ ไม่ได้พูดเลยครับ พอดาวตกตกลงท้องหมา เอ้ยท้องแม่ จู่ๆลมก็พัดออกมาจากหว่างขาของแม่เว้ย แล้วก็ออกมาตู้มกลายเป็น uncle ฮุนเซน เกิดมาปุ๊บกลายเป็นลุงของบางคนเลย พอคลอดเสร็จย่ามันก็อุ้มต้นตอแห่งความชั่วร้ายมาให้พ่อแล้วก็พูดว่า เอ็งได้ลูกชายอีกคนนึงแล้วนะหมายความว่าไงว่าอีกคนนึง จะบอกว่ามีพี่น้องมากกว่าหนึ่งเหรอเพราะเปิดในวิกิพีเดียก็บอกว่ามีพี่สองคน และไอ้ที่เหลือมันหายหัวไปไหนวะ แม่มึงคลอดลูกไม่มีลูกคนไหนมาดูเลยเหรอ พี่น้องมึงแม่งเนรคุณสัตว์ แค่เด็กสองคนมึงจ้างเด็กมาเล่นไม่ได้เหรอ ไอ ซี จี พระจันทร์เหี้ยนี่ไม่ต้องแพงมากแน่ๆ พอย่ามันเอาเด็กที่ไม่น่าไว้วางใจที่สุดในโลกให้พ่อมันอุ้ม ย่ามันก็เล่าเว้ยว่าระหว่างที่มันทำคลอดเนี่ย มันโดนลมบางอย่างตีหน้า แล้วก็สลบไปแป๊บหนึ่ง รู้สึกตัวอีกทีก็คือเด็กคลอดออกมาแล้ว เพราะงั้นเด็กคนนี้พิเศษแน่นอน เออมึงเด็กคนนี้มันไม่ได้พิเศษเหี้ยอะไรหรอกเว้ย คุณลองจินตนาการดูนะ คนคลอดลูกอ่ะเขาต้องทำขาเป็นรูปตัว เอ็ม ถูกไหมส่วนหน้าหมอตำแยจะอยู่ระหว่างขาของผู้หญิงถูกปะลมที่ออกตรงนั้นแม่งมีอะไรออกมาได้บ้าง ความจริงมันมีเพียงหนึ่งเดียวเว้ย ลมตด ไม่ใช่พิเศษเหี้ยอะไรเลย มึงแค่โดนตดอัดหน้าจนสลบแค่นั้นเอง ลองเช็ดหน้าดูอาจจะมีขี้ติดอยู่ก็ได้ ถ้ามึงจะแต่งให้มันอลังอลังอ่ะ คราวหลังไม่ต้องเอาเวอร์แบบดาวตกเว้ย เล่าไปเลยว่าคลอดลูกออกมาแล้วกำทองมาด้วย เข้ากับความเป็นจริงเยอะเลย แถมไม่โดนล้อว่าแม่เป็นหมาด้วย แล้วแม่งก็พร่ำสรรเสริญเด็กคนนี้ใหญ่เลยเว้ย ว่าแม่งเกิดตอนพระจันทร์เต็มดวง แม่งต้องโตไปเป็นคนที่สุดยอดมากๆแน่ๆเลย สิบสาม ปีต่อมาไอเด็กเฮียนี่ก็โตมาเป็นพ่อหนุ่มที่รักเรียนที่สุดในโลก เพื่อนเพลินไม่มีวันๆเอาแต่อ่านหนังสือกับทำงานบ้านทำให้เก่งแม่งทุกวิชายกเว้นสูตรคูณ แม่ก็เลยสอนสูตรคูณให้ พอสอนเสร็จแม่งก็ดันถามแม่เว้ยว่าเออแม่ทำไมเราถึงจนเหรอครับ แม่แม่งก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนบ้านเรารวยนะพ่อมึงเคยบวชเป็นพระแต่สึกมาเข้าร่วมขบวนการเขมรอิสระ น่าจะคล้ายๆขบวนการจูเรนเจอร์แหละ แต่ใช้พลังจากกำแพงวัดแทนละมั้ง แต่ดันมีกลุ่มเขมรอิสระลักพาตัวย่ามันไป น่าจะเป็นไอ้แบล็กเรนเจอร์แน่ๆ ก็เลยต้องเอาทรัพย์สินเกือบทั้งหมดไปขาย เพื่อช่วยคนที่ถูกจับออกมา เราก็เลยจนจนถึงทุกวันนี้ โอ้เศร้าจริงๆ แต่ผมขอสงสัยหน่อยละกัน เออพ่อมึงอยู่ในขบวนการเดียวกันไม่ใช่เหรอ มันไม่มีห้ามไม่มีหยุดไม่ทำเหี้ยอะไรเพื่อปกป้องย่ามึงเลยเหรอปล่อยให้ขบวนการมึงปล้นปู่มึง แล้วมึงยืนดูชิวๆ มึงเป็นคนในขบวนการที่ดีมากเลยนะ แต่เป็นลูกที่เหี้ยชิบหายเลยอะแล้วไอ้พ่อมึงเป็นพระแล้วจน ตอนเด็กๆกูอาจจะเชื่อได้นะ แต่พอหลังๆมาเจอแต่ข่าวพระปั่นสล็อต ผมเชื่อไม่ลงจริงๆว่ะ พอแม่มันเล่าจบ เจ้าแห่งการแบล็กเมลก็บอกว่า วิธีเดียวที่ผมจะช่วยครอบครัวได้ ก็คือต้องตั้งใจเรียนเท่านั้น แม่ก็สร้างคาสิโนมาฟอกเงินนะนะ ตอนนี้มึงรวยเพราะอย่างนั้นเลย แม่ก็อวยใหญ่เลยเว้ย ลูกกูเก่งจังเลยเป็นคนดีชิบหาย อะไรก็ว่าไป ตัดมาอีกวันหนึ่งคนที่มีเซนส์แต่งห้องที่เหี้ยที่สุดในโลก คนเหี้ยอะไรแต่งบ้านออกมาเหมือนม่านรูด แอร์แม่งก็เล็กชิบหาย เอานางสนมมาพัดจังเย็นกว่าเลยมั้ง แล้วมึงรวยล้นฟ้ามึงใช้ผ้าปูเตียง เก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท แล้วจะบอกนะว่ามึงใช้ Pay Later ด้วยอะเงินไปอยู่ธนาคารสวิตหมดแล้วสินะ พรมที่สีแดงเพราะซ่อนเลือดด้วยปะแบบหมั่นไส้ใครยิงแม่งทิ้ง เลือดไหลเยอะขนาดไหนก็ไม่ต้องซักพรมอะไม่มีเหี้ยอะไรเข้ากันสักอย่าง ถ้ากูทำอาชีพ interior นี่กูกัดลิ้นตายแล้วเนี่ย แต่ผมว่ามันก็ไม่แฟร์นะที่จะถามหา taste การแต่งบ้าน กับคนที่มี taste การแต่งตัวเหมือนไอ้มนุษย์คางคกในคนเล็กหมัดเทวดา ไอเทพเมคาอัคคีเขมรก็วิ่งมาบอกพ่อกับแม่เว้ยว่าผมสอบผ่านแล้วครับ เพราะที่แม่สอนสูตรคูณให้ผมทำให้ผมสอบผ่านแถมยังได้คะแนนเต็มเกือบทุกการสอบเลยครับ มึงสอบอยู่วิชาเดียวหรือไงวะ เห็นพูดแต่สูตรคูณไม่หยุดเลย ซึ่งพ่อแม่ก็ปลื้มจิตปลื้มใจมากๆ ก็อวยใหญ่เลยว่าลูกคนนี้ฉลาดจริงๆอ๋อเฮียเริ่มเรียน ทีนี้มันก็พูดเว้ยว่าจังหวัดที่เราอยู่เนี่ยมันมีแต่โรงเรียนประถม ถ้าอยากจะเรียนเพิ่มต้องไปอยู่พนมเปญ แต่พวกกูไม่มีตังค์ ขอคุยกับปู่ย่าก่อน ถ้าไปได้เดี๋ยวจะให้ไปอยู่กับหลวงพ่อที่วัดนะ เป็นประโยคที่ไม่เหมือนพ่อคุยกับลูกเลย เหมือนเจ้าของคุยกับหมามากกว่า เพื่อนสนิทที่สุดของมนุษย์ก็ดีใจหางกระดิกใหญ่เลยเว้ย บอกว่าผมจะตั้งใจเรียนนะครับนายท่าน เอ้ย พ่อ ตัดมาอีกวันหนึ่งพ่อกับแม่มันก็คุยกันเว้ย ว่าทำยังไงดีกูไม่มีตังค์เลย แต่อยากส่งลูกไปปล่อยวัดที่พนมเปญจัง แล้วก็อวยลูกนิดหน่อยพอเป็นกระใส ขอเวลาแป๊บนะไอ้เฮียเรียนชิบหายแล้วว่ะละครเฮียอะไรวะเนี่ย ตัดมาที่บ้านของปู่ย่า ไอ้เจ้าแห่งการหลอกลวงก็มาทำงานบ้านให้ปู่ย่ามันเว้ย โดยที่ทั้งสองคนไม่ได้อยู่บ้านด้วยซ้ำของหายรู้เลยว่าใครทำปู่กับย่ามันก็ปลื้มจัด อวยหลานมันใหญ่เลยเว้ย บอกว่ามึงแม่งเป็นเด็กดี เก่งเกินเด็กมากๆ พวกกูรักมึงจริงๆ จริงๆนะถ้าเกิดว่ากูเกิดเป็นพี่น้องของฮุนเซน กูได้ผูกคอตายเพราะน้อยใจแน่ๆเลย ไอ้เชี่ยครอบครัวแม่งลำเอียงชิบหาย ตัดมาอีกวันหนึ่งพ่อกับแม่มันก็คุยกันเว้ยเรื่องอะไรเรื่องเดิมกูไม่มีตังค์แต่อยากส่งลูกไปพนมเปญสมัยนั้นเขาไม่มีเรื่องอื่นให้คุยกันแล้วเหรอวะแบบแกแกรู้ยังอีนาคมันตายท้องกลมอ่ะแกหรือไม่ก็แบบแกแกรู้ยังอีเย็นโดนเฆี่ยนอีกแล้วอ่ะน่าสงสารจังเนาะอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเหรอเห็นโผล่มาคุยกันแต่เรื่องเดียวเลยพ่อมันก็ได้ไอเดียว่าจะไถนาส่งมหาโจรเรียนแล้วก็ตัดหางปล่อยวัดไว้กับหลวงตาเจ้าแห่งการแทงข้างหลังที่แอบฟังอยู่ก็ซาบซึ้งในความเสียสละของพ่อแม่น้ำตาก็เลยไหลอาบสองข้างเลยเอ๊ะแต่ซีนนี้เหมือนขาดอะไรปะวะอ๋อใช่ลืมโอยหัวหน้าสแกมเมอร์พ่อแม่ก็จัดให้เลยเว้ยว่าเด็กมันรักเรียนมันเรียนดีขนาดนี้มันต้องได้เรียนต่อเท่านั้นโอ้ยเฮียกูขอแป๊บขอแดกยาแก้คลื่นไส้แป๊บวันต่อมาไอ้ลูกแปงที่สามเขมรก็มาหาปู่กับย่าเพื่อที่จะบอกว่าหนูได้ไปพนมเปญแล้วนะย่ามันก็แน่นอนอวยเว้ยบอกว่ามึงนี่เกิดมาจากปาฏิหาริย์ดาวหางและลมตดของแม่มึงทำให้กูรู้แล้วมึงต้องเป็นคนที่โชคดีประสบความสำเร็จแน่นอนโอ้ยเฮียกูท้องมาเนี่ยทำไมมันคลื่นไส้ตลอดการดูเลยวะพออวยเสร็จแม่ก็ลาปู่กับย่าแล้วก็เดินออกจากบ้านหล่อๆแบบ slow motion ออกไปวันรุ่งขึ้นพ่อกับแม่ก็ส่งเตียวก๊กเขมรไปพนมเปญแป้งก็ร้องไห้โบกมือลากันเว้ยซึ่งแม่งลากันนานมากขนาดโฆษณาคั่นแม่งยังลากันไม่เสร็จเลยด้วยความเป็นห่วงเป็นใยแม่ก็เลยควักเงินมาให้สิบสองเรียวซึ่งถ้าเทียบกับค่าเงินในสมัยนี้นะแม่งยังไม่ถึงหนึ่งสตางค์เลยครับจะเอาไว้อมตอนตายยังไม่ได้เลยเงินเฟ้อนี่มันน่ากลัวจริงๆไอ้แกเรตเขมรก็ซาบซึ้งที่แม่ให้เงินไม่ถึงสตางค์กับมันก็กราบพ่อแม่แล้วก็ขึ้นเรือไปซึ่งพ่อแม่ก็ยังไม่ลืมทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในซีรีส์ล้างสมองเฮียนี่เว้ยหันมาคุยอวยลูกคนนี้กันใหญ่เลยว่าลูกคนนี้อนาคตไกลเป็นใหญ่เป็นโตในสังคมแน่นอนโอ้ยเคียบโอ้ผมไม่ไหวแล้ว ซึ่งในระหว่างทางก็มีคนอ่านกลอนให้ฟังเว้ยแต่มึงช่วยลดเอ็กโคหน่อยได้ปะเอ็กโคแม่งสูงจนกูคิดว่าฮุนเซนไปงานวัดแล้วมกทายกประกาศว่ารองเท้าเจ้าอาวาสหาย
នាំទាំងចិត្តប្រាណដាមដក់ទឹកភ្នែកឃ្លាតកាយសែនឆ្ងាយម្ដាយឪពុកសង្វេគ
พอมาถึงพนมเปญไอ้คุโรซากิเขมรก็มาเป็นเด็กวัดให้กับหลวงพ่อแต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันมันดันไปเจอกับความเลวร้ายที่น่ากลัวที่สุดที่แม้แต่อำนาจของฮุนเซนตัวจริงก็ไม่อาจทำอะไรได้ก็คือเรื่องลิขสิทธิ์เว้ยซับไตเติลมันขึ้นนะว่าตอนนี้มาเล่นเพลงชื่อชีวิตเขมงวัดหรือไงสักอย่างแหละช่างแม่งเหอะแต่ในคลิปแม่งเงียบกริบเหมือนกับว่าคลิปโดน report เรื่องลิขสิทธิ์เพลงก็เลยต้องตัดเสียงออกจากไงอย่างนั้นเลย ไอ้พวกฝรั่งมังค่าไอ้ห่า YouTube นี่มันเลวจริงๆถึงกล้าตัดเพลงบอลถอดที่ทำให้หัวหน้าคอลเซ็นเตอร์เป็นคนดีขึ้นเนี่ยมึงปล่อยให้เขาฟอกตัวได้แค่นี้ต่อไปเขาจะไปโกงคนอื่นได้ยังไงอะซึ่งในช่วงละครใบ้เนี่ยมันก็ช่วยให้เห็นว่าตอนเก่าจิ้งเขมรไปอยู่พนมเปญมันต้องไปเป็นเด็กวัดอยู่อย่างลำบากกินข้าวไม่ครบห้าหมู่ แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้เรื่องการเรียน ตอนคนอื่นนอนหลับก็ยังแอบลุกขึ้นมาอ่านหนังสือใต้ไฟฟืนต้มน้ำ โอ้โห รักเรียนจริงๆ ว่าแต่สองคนนี้คุณคิดว่าโตไปจะกลายเป็นเพื่อนหรือจะกลายเป็นผัววะ ดูดิแม่งนอนเจียวจี้ตูดแบบนี้ท่าทีมองหน้ากันไม่ติดเลยนะเว้ย วันรุ่งขึ้นมันก็มาหาหลวงตาเพื่อเอาข้าวกลางวันมาให้พระฉันเว้ย แล้วก็จบขึ้นติดตามตอนต่อไปเลย ไอ้เหี้ยจบอย่างนี้จริงดิ กูดูเรื่องอื่นแม่งมีแต่ปมอยากให้กูดูต่อ ซีรีส์เหี้ยนี่มีอะไรอยากให้กูอยากติดตามวะ มึงคิดว่าคนดูอยากจะรู้ว่าพระจะฉันเพลอะไรเหรอ จบแบบไม่มีความอยากติดตามตอนต่อไป จบแบบไม่อยากให้คนดูต่อเลยเหี้ย แม่งเป็นตอนแรกที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย นอกจากอวยฮุนเซน แล้วก็อวยฮุนเซน แล้วก็อวยฮุนเซน คือแม่งอวยจนตัวละครแม่งไม่ใช่คนแล้วอะแม่งเป็นตัวละครที่ perfect มากเกินไป ไม่มีข้อเสียเลย ตอนเป็นเด็กก็ไม่ทำอะไรที่เหมือนเหมือนเด็กๆ ไม่ไปทำอะไรสนุกๆจากเล่นกับเพื่อน โดดน้ำแทงกบไม่มีเลยเว้ย วันๆเรียน แล้วก็ทำแต่งานบ้าน ตลอดเวลาเราจะไม่เห็นฮุนเซนมีเพื่อนเลยแม้แต่คนเดียว มีแต่เด็กที่ร่วมฉากด้วยทำให้รู้สึกว่าตัวละครตัวนี้มันเหมือนหุ่นยนต์ที่ถูกสร้างมาโดยผู้ใหญ่ที่คิดว่าเด็กที่ perfect คืออะไร แม่งมีทุกอย่างที่ผู้ใหญ่หัวโบราณอยากให้เด็กมันเป็น แต่ไม่มีอะไรที่เหมือนเด็กหรือเหมือนคนเลยทำให้เป็นตัวละครที่มิติเดียวและน่าเบื่อมากๆ จนไม่สามารถทำให้ผมตกหลุมรักฮุนเซนเซมไปได้เลย และด้วยความที่ตัวละครมัน perfect เกินไปแบบเนี้ยยิ่งทำให้มันไม่เหมือนชีวประวัติ แต่เหมือนนิยายมากกว่าทำให้ผมคิดว่าซีรีส์นี้ไม่ work เลยในแง่ของ propaganda เนื่องจากตัวละครทุกตัวอวยแม่งยิ่งกว่าเทพเจ้า มันดีเกินไปจนคนตั้งคำถามครับ ว่าคนมันจะดีขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าดีจริงทำไมมันทำได้แค่นี้อ่ะ ผู้นำกูวิเศษขนาดนี้กูควรจะสบายกว่านี้ปะวะ ซึ่งพอคนคิดปุ๊บ แม่งก็คล้อยตามไม่ได้ทำให้ผมคิดว่ามันสอบตกในแง่ของทาง propaganda และซีรีส์ที่ดี ซึ่งก็ไม่แปลกใจนะ เพราะกูคิดว่าตัวจริงแม่งก็สอบตกในแง่ของการบริหารประเทศเหมือนกัน ถ้ามึงเกิดมาแล้วแม่งอัศจรรย์แบบที่มึงโม้จริงๆอ่ะ ทุกชาติเขาไม่เรียกมึงว่าสแกมโบเดียหรอกไอ้เหี้ย ถ้ามึงศักดิ์สิทธิ์จริงความศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยเรื่องคะแนนความนิยมมึงเหรอ มึงอยากให้ลูกมึงดังมึงก็ใช้พลังของมึงดิ จะมาปลุกพลังชาตินิยมทำควยเลยล่ะ ละครโมเย็ดมาขนาดนี้มึงยังจะให้คนเชื่ออีกเหรอ มีแต่คนโง่ๆเท่านั้นแหละที่จะเชื่อคำพูดของมึงอ่ะ เอาเป็นว่ากูดูซีรีส์เหี้ยนี่กูดูหมาคลอดลูกดีกว่า อ๋อไอ้เหี้ยกูเพิ่งดูไปนี่หว่า ถ้าคุณเห็นด้วยกับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วย คิดว่าเรื่องนี้แหละเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดในจักรวาลแล้ว ต่อให้เอามาฉายแทน Breaking Bad หรือ Game of Thrones ก็ไหว ซีรีส์กระจอกกระจอกแบบนั้นจะมาสู้ซีรีส์ เก้าสิบหก ตอนแบบนี้ได้ไง อยากให้เอามาฉายในไทยจัง ทำไงอะอยากได้อะไรบอกเลยเดี๋ยวจัดให้ งั้นก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยละกัน ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นพ่อแม่ของฮุนเซน คุณจะอวยฮุนเซนว่าอะไรละกันนะครับ เอาล่ะผมไปแล้ว แต่ผมขอตัวไปผ่าสมองออกก่อน รู้สึกดูจบแล้วมีความจงรักภักดีกับฮุนเซนยังไงก็ไม่รู้ ถึงเวลาที่กูต้องไปหาสมองใหม่ใกล้ฉันจริงๆเหรอวะเนี่ย แล้วก็ขอให้เหตุการณ์นี้จบลงโดยที่ไม่มีความรุนแรงใดๆเกิดขึ้น และขอให้ประเทศไทยไม่มีรัฐประหารเถอะสาธุ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย